มาจากที่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากที่จะสร้างจุดหมายใหม่ๆให้กับภูกเก็ตครับคนที่มาภูกเก็ตเนี่ยไม่ได้มาแค่ป่าตองแหลมพุ่มเทพหรือว่าโซนเมืองเก่าเท่านั้นนะครับเราอยากจะสร้างมุมมองใหม่ๆแล้วก็เทศกาลคอนเสิร์ตเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สามารถดึงดูดคนได้เยอะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่คนจะเข้ามามีส่วนร่วมกันได้อย่างหลากหลายครับก็เลยมองว่าเอ้ยในการที่เราจะสร้างจุดหมายใหม่โดยใช้ฟอร์มหรือรูปแบบของาการจัดมิวสิกเฟสติวัลเนี่ยเป็นอะไรที่เข้าถึงคนได้ง่ายแล้วก็ แม่ได้เข้าใจยากกันไปแล้วก็เป็นที่ที่ทุกเพศทุกวัยสามารถเข้าถึงได้ครับทำไมเราถึงเลือกที่จังหวัดภูเก็ต่ครับก็จริงๆอย่างภูเก็ตเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีมีฐานของของนักท่องเที่ยวเดิมอยู่แล้วเนาะแล้วก็ในในความเป็นเมืองภูเก็ตนะครับเราอยากที่จะนําเสนอมุมมองการท่องเที่ยวแบบใหม่ๆนะครับแล้วก็เรื่องของพื้นที่ที่ค่อนข้างจะพร้อมด้วยเนาะในในเรื่องของฟาซิลิตี้การจัดงานต่างๆ เราก็เลยมองว่าภูเก็ตเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อย่างไฮซีซันที่เราจัดเนี่ยมันก็เป็นมุมมองใหม่ๆเป็นจุดหมายใหม่ๆ,มๆที่จะให้คนที่เขามาเที่ยวอยู่แล้วเนี่ยได้เปิดมุมมองเปิดโลกเปิดประสบการณ์ใหม่กับงานของเราด้วยครับอาภูเก็ตไฮไลท์ไฮไลท์คนเข้าไปแล้วจะได้อะได้ครับอย่างที่บอกว่าไฮไลท์เนี่ยแน่นอนว่ามันคือการจัดเต็มแบบระบบน้ําสงกรางแบบจัดเต็มแน่นอน ตัวงานนะครับชื่องานว่า Beach on Cloud นะครับซึ่งความโดดเด่นเนี่ยเราจัดอยู่ในส่วนน้ำปิดนะครับเป็นส่วนน้ำบูทรีนะครับซึ่งเราเนี่ยมีโซนบีชของตัวเองเรามีชายหาดของตัวเอง,เร,ง,อง,เ,องเรามีโซนที่เรามีสเตจอาตาสน้ำแบบจัดเต็มแล้วก็จุดเด่นคือไลฟ์อัพศิลปินที่3วันของเราอ่ะครับไม่ได้ซ้ำกันเลยครับสามารถที่จะสนุกสนานได้อย่างเต็มที่นอกจากนั้นนะครับยังมีจุดที่เป็นโซนของเป็นไลฟ์สไตล์ด้วยนั่นหมายความว่าไม่ใช่แค่ขาเที่ยวขามิวสิกเฟสิัลเท่านั้นครอบครัวหรือว่า เพื่อนผู้นะครับหรือว่าคนที่อาจจะมาเที่ยวไลฟ์สไตล์อย่างเงี้ยก็าสามารถมาได้ในช่วงกลางวันก็จะมีพวกอินสตาเลชันจุดถ่ายภาพต่างๆนะครับมีเวิร์กช็อปให้ความรู้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะอาจจะแบบสร้างซิวเนียรหรือได้ของกลับบ้านไปเป็นของฝั่นไปเที่ยวลรือจากงานด้วยฉะนั้นเนี่ยตัวงานเนี่ยถูกออกแบบมาให้เข้าถึงทุกเพศทุกวัยแล้วก็จุดเด่นของเราเลยเราจัด ก่อนและเลิกสุดท้ายนะครับคือช่วงเวลาจัดงานของเราค่อนข้างกว้างมากนะครับตั้งแต่ช่วงกลางวันส่วนน้าเปิดตั้งแต่ช่วง10โมงเป็นต้นไปนะครับแล้วก็เราก็จะเลิกตึกๆเลยนะครับในช่วงเที่ยงคืนกว่าๆเนาะฉะนั้นเนี่ยในการจัดงานในเรื่องของไลฟ์อัพศิลปินต่างๆหรือแต่ละช่วงเวลากิจกรรมเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันเลยนั่นหมายความว่าทั้ง3วันเนี่ยครับสามารถที่จะมาซ้ําได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะมาแล้วก็ชวนเพื่อนมาอีกหรืออาจจะมาเที่ยวที่นี่แล้วไปเที่ยวที่อื่นต่อมาแค่แวะสตอปแวะถ่ายรูป เมื่อกี้ได้มีการแชร์ไปกับทางพี่แบงค์เหมือนกันว่าจริง,รงๆน่ะสายอินฟลูเอนเซอร์สายนกักท่องเที่ยวสายตากล้องต่างๆเนี่ยเอาชุดมาเปลี่ยนได้เลยเพราะว่าพื้นที่เรา140ไร่ครับในการจัดงานทั้งหมด6โซนนิ่งซึ่งบอกเลยว่าคุณเอาชุดมาเป็นตู้เสื้อผ้าได้เลยรับรองว่าไม่ซ้ําแน่นอนเปลี่ยนชุดห้องฟอสซิลิตี้การเปลี่ยนชุดการอาบน้ําต่างๆจุดได้ผมแห้งต่างๆเนี่ยสถานที่ของเราเนี่ยที่เป็นส่วนนั้นเนี่ยเขาก็มีฟอสซิลิตี้ซัพพอร์ตอยู่แล้ว นั่นหมายความว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์อย่างเต็มที่แล้วก็มีที่ที่จะทํากิจกรรมกับเพื่อนๆหรือคนที่มาด้วยได้ด้วยครับน่ได้ครับได้ครับก็อย่างสามโซนใหญ่ของเรานะครับก็จะมีโซนที่เป็นอารีน่านะครับตรงกลางเลยวอร์มอัพเป็นก่อนเลยก่อนที่จะเข้าไปถึงในโซนที่เป็นโซนแรกซึ่งโซนแรกที่เราเปิดนะครับก็จะเป็นโซนที่เป็นอารีน่าตรงนี้เนี่ย จะมีกิจกรรมต่างๆมีจุดรีดิสเลชันมีจุดสปอนเซอร์ชีกิจกรรมเป็นการวอร์มอัพมีกิจกรรมให้ถักผมเพ้นท์หน้าต่างๆเนาะในความเป็นเฟสติวัลเข้าไปได้อย่างเต็มที่วอร์มอัพเ,เสร็จแล้วเนี่ยเข้าไปในโซนที่2ก็จะเป็นโซนลากูนนะครับซึ่งโซนลากูนนี่คือเป็นโซนบีชของเราก็จะเป็นโซนที่เป็นคริสตัลลากูนเลยเป็นน้ําทะเลใสนะครับแล้วก็มีหาดส่วนตัวด้วยนะครับซึ่งตัวโซนนี้ก็จะเหมาะก,กับกลุ่มครอบครัวหรือกลุ่มแบบว่าคนที่ชอบเที่ยวอาชายหาสามารถ มาเล่นน้ําหรือว่านอนอาบแดดต่างๆได้ในช่วงกลางวันเนาะส่วนกลางคืนเนี่ยมันก็จะโทนอัพไปเป็นจุดที่เป็นอ่าบีชเป็น,เป,นเป็นเรียกว่าเป็นบีชปาร์ตี้ตรงนี้นะครับที่ค่อนข้างมีความ p r i v a t e หน่อยนะครับต่อมาเนี่ยหรืออยากที่จะพบปะอยากจะบีบอัพขึ้นไปอยากจะเจอคนเยอะๆอยากจะโดนน้าสาดเลื่อปรับการอย่างเต็มที่นะฮะ ก็ขยับปิดอัพกันอีกในโซนรอนนะครับโซนรอนเนี่ยจะเป็นสเตจสงกรารฟีเิอรซึ่งในโซนรอนเองเนี่ยก็จะมีมาเก็ตคนด้วยอยู่ในตรงนั้นหมายความว่าเต้นปุ๊บหิวก็ออกมาดื่มน้ําทานข้าวกลับไปเต้นต่อนะครับหรือว่ามีไลฟ์สไตล์เปลี่ยนผมเปลี่ยนแบบเพนติ้งเปลี่ยนแชททูอย่างเงี้ยก็สามารถทําได้ในมาเก็ตแล้วก็จุดไฮไลท์สาหรับคนที่เที่ยวเต้นอยู่แบบว่าเริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มคูดาวลงหน่อยก่อนกลับบ้าน ก็จะมีคลาวฟอเรสโซนนะครับก็จะเป็นโซนที่มีความเป็นออแกนิกหน่อยเป็นโซนนิ่งที่เป็นป่าแล้วก็มีอินสตาเลชันมีงานศินละปะสามารถมีมีเพลนอนสามารถที่นอนนั่งคุยกันหรือว่าชิดแชทกันก็จะเป็นการครูดาวลงมาหน่อยนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวโซนของเราเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราออกแบบกับไลฟ์สไตล์ที่มีความหลากหลายจริงๆนะครับแล้วก็ตอบโจทย์กับคนหลายๆแบบแม้กระทั่ง1คนสมัยนี้เราเองก็มีหลายอารมณ์หลายสไตล์ style, ใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยในแต่ละโซนนิ่งก็ตอบโจทย์เราในแต่ละช่วงเวลาได้ด้วยเหมือนกันครรเาาามีวดหง การจัดงานครั้งนี้ว่าครั้งแรกของเราด้วย <c oughs> ใช่ครับอย่างที่บอกความคาดหวังคาดหวังแน่นอนครับเราเราคาดหวังว่าเราจะสามารถสร้าง b Beach on Cloud เนี่ยครับเป็นจุดหมายหรือว่าเป็น Destination ได้สำเร็จมีกลุ่มฐานแฟนที่เหนียวแน่นแล้วก็อยากให้เราที่จัดต่อไป l o o k i n g for ในปีถัดๆไปครับแล้วก็เราก็คาดหวังให้คนภูเก็ตเองหรือนักท่องเที่ยวเองหรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับที่จะดีไม่น่าจะจัดเต็มไม่น่าจะเป็นยังไงคนที่มีความสงสัยอยู่นะครับ ลองมาครับอย่างที่บอกว่ามาจะมา1วันมา2วันมา3วันกิจกรรมไม่เหมือนกันเลยแล้วก็คุณมาแค่เรื่องของโปรดักชันหรือไลฟ์อัพเนี่ยเดี๋ยวรอประกาศกันแบบจุกๆเลยครับเรียกว่าจัดเต็มแน่นอนในพาร์ทของงานโปรดักชันเองในพาร์ทของงานศิลปินที่มาก็เป็นแนวหน้าแล้วก็เป็นแมสมากๆนะครับฉะนั้นบอกได้เลยว่าไม่มีอะไรต้องสงสยัยไม่มีอะไรต้องเดาครับอยากให้มาลองแล้วก็ผมเชื่อได้ว่าทุกคนจะเปิดใจแล้วสนุกแน่นอนแล้วก็จะเป็นอะไรที่จะถูกถามถึงนะครับแล้วก็ถูกมองหาในปีถัดไปแน่นอนครับ ฝากงานจะเกิดขึ้นหายไปเมื่อไรอะไร,ะไรยังไงเริ่ม ได้ครับก็จริงๆตัวงานนะครับสาหรับผมมุมถือมันเริ่มแล้วครับในพาร์ทของมาร์เก็ตติ้งกิจกรรมต่างๆรันเต็มนะครับก็มีช่องทางการเปิดจาหน่ายบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้เนาะแล้วก็จะเริ่มประกาศกิจกรรมเรื่อยๆให้เล่นหน้าเพจมีการแจกบัตรด้วยเนาะมีมีการแจกของที่ระลึกต่างๆนะครับก็เตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับสำหรับแฟนๆฟนบีชออนคลาวที่กาลังวอร์มอัพเนาะก่อนที่จะไปเจอกันในหน้างานนะครับก็สามารถที่จะซื้อบัตรนะครับแล้วก็ติดตามตามช่องทางของอาไลฟ์บีชออนคลาวดม ได้ครับขอบคุณมากครับ<อ>